สนาถึงพระพุทธเจ้าข้า เรานาคาธิบดี
บ้านท่าทองหลาง ตำบลท่าโพธิ์ศรี อินทรีนาวันตรัตโน เดก็เดินไปด้วยเดโชคทุกประการ ติยามาคา ปริตวนาเนตังสเนตา ทะตุทีโพปันตุโวคาชามิพุทธรัตนังปัจจนัจจากุณากรัง คาชามิธรรมรัตนังสตานันจานิยานิกังคาชามิสังฆรัตนัง สนา ตั้งอยู่ในพระเจเวกนิรัตเป็นสัต
สำหรับในปีนี้นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าโพธิ์ศรีโดยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าโพธิ์ศรีนายณรงค์ ศรีคำและท่านภรรยานะครับ ท่านผู้อำนวยการกองกับการบวงสรวงของโรงเรียนท่าโพธิ์ศรีพิทยาด้วย เพื่อให้พี่น้องมีโอกาสได้มาทำบุญ สอนนะครับ สอนนะครับให้กับลูกหลานนะครับนำไปใช้นะครับ ใช้ในงานทั่วๆไปนะครับ เราไปออกงานที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ชื่อจริงของท่านคือณัฐวุฒิ นาชัยภูมิ ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าโพธิ์ศรีพิทยานะครับ ก็ ลูกศิษย์ลูกหาทั้งสองท่านก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านผู้อำนวยการนะครับจากโรงเรียนท่าโพธิ์ศรีพิทยาเดินทางมาท่านนะครับเป็น นักการแพทย์นะครับคณะแพทย์ นะครับ ซึ่งวันนี้ ท่าน สนับสนุนด้วยที่มาช่วยในงานครั้งนี้นะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับสำหรับในวันนี้ครับลำดับต่อไปต่อให้กับคุณพ่อศรี
รวบรวมปัจจัยเลยนะครับเจ้าหน้าที่ลูกหลานช่วยกันนะครับผลไม้
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ สีเลนะสุคะติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะ
ก็สมานเด้อ แม่สมยุ่นแก้วสาลีค่ะแม่สมยุ่นแก้วสาลี20 บาทที่คาดกำไรเกินควรผู้คอยน้อยผักสิบ่ได้นะพอจะใช้เคียงก็เสีย100 บาทดื้อแม่แม่แดงกันพวงและครอบครัวดื้อแม่ดื้อ
ไม่บอก โอ้ย ไม่
จะเขียนให้คอยมางอมางองอ่านกะบ่ออก
ร้อยบาทนะมีนาน้ำไม่อาบก็มา
ค่ะ คุณแม่เตรียมก็มาแม่ทองเรียนพิมพาเจ้าค่ะ และครอบครัว โมทนา โมทนาอีก100อีก100มา ท่านครับผ้า ตอนทุกกรรมเศรษฐกิจเพราะอาศัยหัวคิดเพิ่นครู่สอนไว้ครู่อ่อนอุมาเด้อครู่เปรียบเหมือนดวงไฟดวงแก้ว
หายโรคหายไข้อายุมันปัดเงินต่อมาคุณแม่นะคะ
เทียนสอง 2500
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ชตะเคปานุเปตา
ปานุเปตา
เจ้า
แม่เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนานแล้ว
เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนานแล้ว
กับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์
กับทั้ง
สห อาคาศิลาวิชา
ภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโม
สรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สิกขาปะทังสมาธิยา
มิทังสมาธิยามิ
นะจะกีตวาทิตาวิโสกตา
อาสยนาเวรมณี
วาระหัง อายากา ท่านจงโปรดแสดง
นี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนาในงานสมโภชธาตุทองหลาง ถึงไม่ใช่เป็นบรรทัดก็แล้วแต่ เป็นไผต้นตัดใดก็แล้วแต่ เบิ่งแล้วก็เป็นที่ว่า เขาคือสงสัย เอาเฮ็ดเป็นแนวนี้ เฮามันจะได้เป็นจั่งใดอะ มันพัฒนาขึ้นไปอีก พัฒนาความคิดเฮา ความคิดเฮาอาจจะว่า โอ๊ย มันบ่ทันเข้าใจในการที่มานั่งว่าพุทธจะมา ระวังไว้ อย่าให้บาปมันเกิดในจิตในใจเฮา สู่ผู้สู่คนนั่งเบิดคืนนี่แหละ คันเฮาระวังได้ มันก็เอาบ่เป็นหยัง เฮาก็มาอยู่นำกันหลายคน ก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ก็ว่าไงคือมหานาปทาน เฮาเพียรระวังแล้ว
สัพพะทุกขาอุปัทวา
กราบขอบพระคุณในความเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระ
ทั้งเก้าเล่มนะครับ มาจุดเทียนนพเคราะห์ด้วย
ยิ ณ เปิดฟ้า โมเปิดดิน พุทธเปิดสายสิญจน์สมุทรของความสำเร็จทุกๆ ประการ
อยู่แล้วเจ้าข้าแม่อยู่แล้ว ลูกพ่อกันเยอะ
พร้อมทั้งเปิดธรณีให้ปวง สมพรยาบังอร เป็นที่ปกปักรักษายามากา ที่กายดินแดนปเรตานุภาโพสัตติเกยังมุนิวรวัจนังอาภิธามคุณวิธรรมคุณอัตตวะคุณวัฒมะคุณ
ชัยชัยมังคลา ปัทวิงสัพพัง ชัย